สวัสดีครับ คลิปนี้เฉลยข้อสอบนะ ข้อ สิบหกนะข้อสอบคัดเลือกเข้าเรียนต่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณผู้รวบรวมข้อสอบนะแล้วก็น้องๆที่สอบรุ่น ที ยู แปดสิบหก ทุกคน นะ ให้นะ A ยกกำลัง B เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ คูณกับผลบวกของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบ บวกมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลังสอง บวกกับ หนึ่งร้อยสิบสอง นะแล้วก็ทั้งหมดนี้บวกด้วยหนึ่ง นะให้ เอ บี เป็นจำนวนเต็มนะ จงหาค่าของ b ลบ a ตัวเลือกเหมือนเดิม หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 สี่ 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 วิธีทำแบบฉุยฉายนะก็คัดลายมือใช้ภาษาตำรานะเรียบเรียงสวยงาม ลอกโจทย์ก่อนนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบ บวกมาเรื่อยๆนะตัวสุดท้ายเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองนะ แยกออกมาเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บวกหนึ่ง นะต่อไปก็ใช้สูตรนะ ผลบวกของ อนุกรมเลขาคณิตนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบสอง ลบหนึ่ง ตัวหารก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบหนึ่ง นะตัวหารกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ แล้วนะ คูณไขว้มาด้านนี้นะหนึ่งร้อยสิบ ก็ตรงกับที่โจทย์ถามละ ย้ายหนึ่งมานะ A ยกกำลัง B เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบสอง พอถึงตำแหน่งนี้เนี่ยฉุยฉายเป็นเด็กเรียนเก่งนะก็รู้ว่า เอ บี อาจจะมีได้ หลายค่า A ยกกำลัง B เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ยกกำลัง สองร้อยยี่สิบสอง B ลบ A มีค่าเท่าใดนะ ฉุยฉายเป็นเด็กเก่งนะตัดสินใจยาก จะไปทางใดต่อนะ รักฉุยฉายต้องสงสารฉุยฉายด้วยนะคิดมากแล้วมีคำตอบเยอะ ตัวอย่างเช่นนะ จากเงื่อนไขเนี่ยนะ a ยกกำลัง b เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสองร้อยยี่สิบสองเนี่ย a เป็นลบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสอง b เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด a ยกกำลัง b ก็ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสองร้อยยี่สิบสอง b ลบ a เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไม่มีตัวเลือกให้เลือก a เป็นนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด b เป็น สองร้อยยี่สิบสองนะ แบบนี้ก็ b ลบ a เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมีตัวเลือกนะแต่ฉุยฉายนั่นน่ะนะรู้ว่ามันมีหลายตัวนะโจทย์แล้วจะให้เลือกข้อหนึ่งหรือข้อสามล่ะ นะเพราะว่าถ้า a เป็นลบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด b เป็นสองร้อยยี่สิบสอง นะ ทำแบบนี้ก็จะได้ b ลบ a เป็น สามร้อยสามสิบสาม นะ แทนที่จะได้ทำข้อถัดไปก็ต้องมานั่งนึกว่าจะเลือกดีหรือไม่เลือกดีจะเลือกข้อไหนนะ อันนี้รักฉุยฉายก็ต้องสงสารฉุยฉายด้วยจะเลือกตัวเลือกใดดีนะ มันมีเยอะนะอย่างตัวอย่างที่ยกให้ตัวที่สี่เนี่ยก็ถ้า a เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสอง b เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะก็จะได้ b ลบ a เป็นเลขติดลบ นะคำตอบ b ลบ a มีเยอะมาก นะเซียวฮือยีไม่คิดมากนะเซียวฮือยีจำคำสอนของอาจารย์จากหุบเขาคนโฉดได้ ลงเรือแปะต้องตามใจแปะมิเช่นนั้นไม่ได้คะแนนนะ A ยกกำลัง B เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดยกกำลังสองร้อยยี่สิบสอง เซียวฮือยีไม่คิดมากนะ B เป็นเลขยกกำลัง A เป็นฐาน B ลบ A คือหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ได้คะแนนเต็มแล้วนะฉุยฉายนะเก่งรู้ว่ามีหลายคำตอบนะ ก็ลังเลใจทำให้เสียเวลาในการทำงาน อาจารย์ฮาฮายีของเซียวฮือยีเริ่มไม่ฮาแล้วนะ ก็ยังเตือนทุกคนนะคุณครูอย่าเอาคำถามนี้ไปเป็นข้อสอบแบบเติมคำตอบ มีคำตอบเยอะมากนะ สวัสดีครับ